สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ไม่ทราบตอนนี้มีใครอยู่บ้าง มีใครอยู่ไหมคะ ฮัลโหล ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมเอ่ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมคะ พี่เล็กจ๋า พี่เล็กได้ยินเสียงพรหรือเปล่า มีใครอยู่ไหมเอ่ย พี่วิลลิงอยู่ไหมคะ มีใครอยู่บ้างเอ่ย ใครอยู่ช่วยตอบหน่อยนะคะ สัญญาณเป็นยังไงบ้าง มีเสียงหรือเปล่า ส่วนภาพไม่ใช่ปัญหา เพราะว่า เอ้า นี่อะไรอีกอะ ภาพสัญญาณมันไม่ค่อยดี อะไรเนี่ยมาขึ้นอยู่ตรงนี้เฉยเลยอะ ฮัลโหล ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมคะ ฮัลโหล ฮัลโหล พี่เล็ก พี่วิลลิ่ง พี่พีเค อยู่ไหมเอ่ย พรไม่แน่ใจว่าพรขึ้นถูกหรือเปล่า เพราะว่า รีบวิ่งมาจากบ้านพี่หลวง เผื่อว่า ขึ้นผิดและไปกด อ่า ไอ้นั้นไว้ในช่องด้วย เออ อะไรวะเนี่ย พี่วิลลี่พรไม่ได้คุยเรื่องกีฬาเด้อ เพียงแต่ว่าที่พรอยาก อ่า ขึ้นเร็วๆ ก็เดี๋ยวพรจะไปดูกีฬา คุยข่าวเหมือนเดิมนี่แหละค่ะ ใครอยู่บ้างเอ่ย อยากรู้ว่าที่เราขึ้นนี่มันถูกหรือเปล่า ไม่ใช่อะไรหรอก เนาะ อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง ฮัลโหล พี่เล็ก พี่เล็กอยู่ไหม มีใครอยู่บ้าง ฮัลโหล ฮัลโหล เออหรือว่าเราขึ้นผิด จะได้ขึ้นใหม่เนาะ จะได้ลบออกไปก่อนอันเนี้ย เผื่อว่าขึ้นผิด มันมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าเนี่ย ไม่เห็นมีใครตอบเลยอ่ะแต่มีคนอยู่ในห้องหรือว่าตัวเราเองทำผิดหรือเปล่า เออ แต่สัญญาณก็ขึ้นอยู่นะ หรือว่าลงแล้วขึ้นใหม่เซอะ หมดเรื่อง ลงแล้วขึ้นใหม่ดีกว่า